ช่วงภาษาอีสานวันละคำโดยหนุ่มสยามชัย ก่อนจากกันช่วงนี้ขอเสนอภาษาอีสานวันละ โอ้ มื้อนี้ก็ได้บอกทั้งที่ก็อย่าเอาวันละคำท้อมันคือจังมวยกระจอกตัว สามคำเลยเพียงละพี่น้อง <laughs> ขอเสนอภาษาอีสานวันละสามคำ มื้อนี้ เสนอคำว่าตกขมะ หมายถึงตกใจ ลนลาน จนไม่รู้จะทำอย่างไรดี คำว่าจ้อแปลว่ากระชั้นชิด คำว่าพ่อแปลว่าพบเจอ ยกตัวอย่างเช่นครับไอทิดแหล่ไปหัดขับแท็กซี่มาอยู่ในกรุงเทพหวังว่าสิหารายได้มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ขณะนั้นเองครับไฟเหลืองกำลังพรึบขึ้น ไอทิดแหล่ว่าสิเหยียบใส่มันพ้นนะนะเพราะว่าไฟเขียวกำลังสิเบิดมันเป็นไฟเตือนแล้ว เบรกจึกตัวบนรถคันอื่นเขาสวนมาครับไปจอดเทอเลอร์อยู่กลางไฟแดง ตำรวจยางมาเป่านกหวีดปี๊ด หยุด ทำไมคุณถึงขับรถผ่าไฟแดงเนี่ยเหรอตาไปมืนดูหรือไงเว้ยเด้ ตำรวจก็ได้สงสัยเป็นคนร้อยเอ็ดวะ อ๋อคุณตำรวจครับพอดีมันจ้อครับ ฮะ มันจ้อเหรอคุณบอกว่ามันจ้อแล้วเนี่ย คนที่ไหนเนี่ยผมคนยโสครับ วายบ้านใกล้กัน เออไปไปไปโน่นไปขับรถอ้อมป้อมทางนู้นนะ <laughs> แล้วทีหลังอ่ะยายผมพอล่ะวันนี้ นี่นี่นี่ตำรวจไทยสิมาพอ <laughs> โอ้ยจะเป็นกักจะว่าจ้อแปลว่ากระชั้นชิดพ่อแปลว่าพบเจอตกขมะหมายถึงตกใจลนลานจนไม่รู้จะทำตัวอย่างไรดี เวลาเบิดไปแล้วสบายดีครับ